กระเทินทำแล้วอะ
สายไฟอยู่ไหน
ทำมาสองอย่าง สายไฟอยู่กล่องกลางครับ
โอเคไปเอาทองมาเพิ่มก่อน
Make it rain
งวงช้างเก็บไว้กิน
เย้ย ตุ่นได้กลิ่นทอง
เยอะ
ฮะตบหัวมัน
อืม
กลายเป็นเนื้อ
ให้มันเก็บไปก่อนดิตุนสักพัก <laughs> แล้ว
สึ
เออ
ค่อยทุบ ให้มันช่วยเก็บ
เก็บเองเร็วกว่าไหม <laughs> เก่ง
ฮะ
เสกสกินให้หน่อย พัดไปไหนละ
เดี๋ยว พัดเอาพัดมา
จุดอยู่กับอ้น
ทำไมชอบเรียกมันว่าผัด
<laughs> มันเหมือนพัดบ้านเรา
มันเป็นไม้ขนไก่
อ่ะใครอยากได้หมวกนะอ่ะ
ไม้ขนไก่บ้านเรามัน
หมวกป้อง
ผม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 
อันนี้กว่านี้
กันเอาไป
ผมขอบคุณครับโอ้โห
เรามีไม้เยอะขึ้นหรือยัง
เอ้าเรามีเหมือนกันเลยนี่อันนี้
ไม้อยู่ในบ้านเพียบเลย
มีหน้าละหายไปไหน <laughs> อยู่ในตัวนี่เอง
อะไรอยู่ในตัว
ก็ว่าอยู่มันก็ว่าอยู่มันเอาไปทำอะไรได้
แลกมาด้วยศพหนึ่งศพของเขาช่องไม่เป็นไรคุ้มค่า
คุ้มค่า คุ้มค่าก็มา ทุบ
ค่าคุ้มราคา
มีใครมีตัดตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม ตัดสองต้นนี้ให้หน่อย
อืม
ไม่มีไม่มี ไม่มีขวานอะ
ตัดได้
บอสบอสบอสมาบอสมา
ขุดเอง
ไม่มีขุดด้วย
บอสมา
อะบอสมาตรงไหน
มาอะไรวะตุนมันยังไม่เห็นมีเสียงเลย
บอสมาบอสมา
กูได้ยินแล้ว
เออได้ยินเสียงเออนะ
ผมได้ยิน ผมได้ยิน
ขึ้นบนด่วน
ไม่ได้ยินแล้ววะ
ผมมีเช็ค ผมมีเช็คบอสอยู่ ผมใส่เช็คบอสมาอยู่เดี๋ยวมันจะมาทางไหนวะ
ๆเออ
โตกุหลาบ
ปล่อยมันหลอนตามมาแล้วกัน เอาไอ้หอกอยู่ตรงนี้เก็บ
ไอ้หอก
เต็มเลย
หอกใครหล่น
ใครดอกไว้เต็มเลย
เอาเก็บดิ โอ้เพียบเลยอะไร
เรียกเป็น
นี่ไงได้ยินแล้ว
วะเนี่ย โอเค
มันจะเกิดแถวไหนอะอุ๊ยตัวอะไรเอ่ยเดินตามมาได้ด้วย
เดินขึ้นมาก่อน
มาแล้วครับ ได้ยินแล้ว อยู่
ทำอะไรเก้นดิสโก้เหรอ
น่าจะอยู่แถวผมนี่แหละ
อืม
แล้วไม่มีหมวกสองใบเหรอเก้น
<laughs>
ที่ผมโดนตัวอะไรวิ่งตามมาไม่รู้อะ
อ่าหมูแน่
นี่ไงมันมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ๆอ๋อโดนโต๊ะโดนโต๊ะตาม
ไหนอะมันอยู่แถวเนี้ย มันบอกว่ามันอยู่แถวเนี้ย
นี่ไง
นี่ไงเจอแล้ว
เอออุ้ย
โอ้ยยังโดน
เอ้ยเอ้ย
เหี้ย
เก้น
เดี๋ยว
กูลืมใส่เกราะเกือบแตก
นั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่กูโดน นั่นแหละสิ่งที่โดนกูลืมใส่เกราะ
เรื่อยๆจนสเก็ต
<laughs>
เฮ้ย
ใช่
โอ้ย
ตีไกลไปโลก
แม่สมมติที่เป็น warrior นักแข่งจริง
เรียบร้อย
เหี้ย
อ้าวเฮ้ยตัวอะไรวะ
ๆกลาง
ลืมใส่เกราะมีไหมไม่มีแน่เลย
เอ่ออยู่บ้าน
ไม่มี รอไปเก็บมาให้
ไม่กับคุณ
เฮ้ย
ทำไมมันมีบันนี่ฟัฟฟี่ด้วยเฮ้ยผิดสร้อยเปล่านั่นสร้อยเหลืองเปล่า
ชอบจี
มึงหลอกกู
ยังไม่มีใบเหรอ
อย่าง
ช่วยทุบ
มีใครมีโชเวลบ้างไหม
โอเค
เวล
ไม่มี
พก
ไม่มี
พกมาสองอันครับ
โอเคขออันหนึ่ง
เอาเลยครับเอาเลย
ไม่เอาตูดกระต่ายมายัดใส่กูเนี่ย
เขาช่องไง
สืด
สืบ
อุ้ยแล้วเหรอ
ใครเอาอันนี้มายัดใส่กู
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
สเกลเฟอร์แนนซ์
เขาพี่อ่ารูปปั้นก็ทำยังไงอะ
เอาหินไปวางที่โต๊ะแล้วก็เลือกคราฟเอาเลย
เช่นโต๊ะไหนว่า
Choose one
โต๊ะที่มันโดนลูกปั้นล้อมรอบอยู่เนี่ย
ก็หาอยู่
อะไรวะเนี่ยหญ้าหญ้าใหญ่
อะโลเวล่า
อโลโอเวอร์ไซส์ โอ้
วันห่างจระเข้เหรอ
อืม
ว่าจะตบจะตบยังไม่ได้ไปตบนี่เลย
แมงปอเหรอ
แมงปอ
ไม่วัด
แมงวัน
เออฆ่าบอสให้หมดทุกตัว
ไปเลย
คือเราควรออกทะเลไปหาป้าไม่ใช่เหรอ
ไปเลย
อัพเวลเอาไข่มุกแล้วก็ไปตีบอสปู
จริงด้วย
<laughs> เหมือนอู้แล้วอ่ะ
แต่มันไม่ช่วยเลย
เรียน
<laughs> คือเหมือนไม่ทำอะไรแล้ว
ปูเวลไหนเวลสูงสุดเหรอ
สูงสุดไม่เอาแล้วพอแล้ว
อ๋อวีโนนาเครื่องทีเดียวก็ตายแล้ว
ไม่มีปัญญา
ขี้เกียจ ต้องไปฟาร์มหินอีก
มันลำบากเกินไป
กลัว
ต้องใส่
เครื่องยิงหิน
ไข่มุกแล้วก็เพชรม่วงให้หมด
เครื่องยิง เครื่องยิงหินเต็มเรือเลย
ต้องไปออกแบบด้วยนะ วางยังไง
วางไม่ตรงนี่แบบ ทุบทำไมอะ
พอมีกาแฟก็ไม่มีคนเลี้ยงวัวเลย
<laughs> พวกเราไม่คิดจะขนของกันแล้วไง
ของก็ขนไปแล้วไงกูใช้วัวเฉพาะกิจแล้วก็ปล่อยไป
วัวชั่วคราว
โอ้สติลดรัวๆเลย
โอเคเช้ายังหรือไปเลย
กำลังไป
มันต้องไปโดดลงตรงไหนนะ
เวิร์มโฮ
มืดแต่มองไม่เห็นน่ะ
<laughs>
โอเค
<laughs>
แม่งวิ่งชนขอบกันรัว
โอ้ไล่บับอยู่ในหมดหนอ
มันหนาวซะเหลือเกิน
หมีผึ้งกำลังไล่เพนกวินอยู่ รันเพนกวินรัน
ๆมันขึ้นเต็มไปหมดเลยอ่ะ
<laughs> แล้วเราก็ทิ้งเพชรจากครั้งที่แล้วไว้
ดีแล้วแหละเดี๋ยวมันก็
เออว่ะครั้งที่เราไม่เก็บอะไรไปเลย
ทิ้งไข่ไว้ มา มาทางนี้ เฮ้ย อยู่ไหนวะ
อ้าว
เลยแล้ว <laughs> กลับเดินกลับ พาเดินเลย
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะซอยตรงนี้
ตรง wormhole อ่ะ อยู่ไหนวะ
นี่ไงใกล้ๆเลยนี่ไงพี่
โอเค เดินไปสักไก่ <laughs>
นั่นน่ะสิทำอะไรเนี่ยขอช่อง
ขอโทษ
หลอกคนอื่นเดิน
มาแล้วโอ้ยอยู่ใกล้ๆเลยบอสอืม
อืม
หืมเปิดเลยปะ
อ่า
เลย
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
อ่า
ใส่ชุดให้พร้อม let's go
ใส่เกราะให้พร้อม ถ้าไม่อยากโดนวันช็อต
เฮ้ย เดี๋ยวเกือบไม่ได้ใส่เกราะ
<laughs>
Come on
ไม่น่าเตือน
แฮะ อ๊อบ ไม่ทันเว้ย
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม จัดไปวัยรุ่น
ทำไมไม่มีใครเก็บกระทาน้ำแข็งขึ้นมาเลย
เออเออว่ะ
มีอยู่สองอัน
มีความแน่ใจกันเหรอ
สามอัน
เหมือนมันอัปเดตให้มีโอกาสติดไฟเยอะขึ้นหรือเปล่าวะ
ไม่หรอกมีปัญหาโทษหมด
อีกแล้วเหรอ
ไม่
แล้ว
ไม่โทษหมอดก็ได้
ไข่สั่นนี่จะทำไงกับมันดีเนี่ย
เพราะตุนนั่นแหละ
อุ้ยแล้วเหรอ
เพราะเขาช่อง
สืด
ใช่ไม่ใช่เพราะหมอด
กูตลอด
ของโปรดเขาช่อง
ตลอดอ้อนตลอด
เอาเว
<laughs> always
<laughs>
ไม่ล้มสักทีเออ
ล้มแล้ว ร่างที่มันเป็นไฟเมื่อไหรมันจะมาพี่
อย่าแหยมกับมันเลย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เงียบ
อ่ะกินกินรอ
เฮ้ย ยืนรอ
มายังเอ่ย มายังจ๊ะ มาเถอะลูกเออไปแล้วพี่ไปละ ไปละไปละ
โอ๊ก
เอ๊ะทำไมตีดูดเลือดด้วยวะ
บัฟวอริเออร์
โอ๊ะ ฮะ
อืม
เรียบร้อยแล้ว
ตาย
โอเคดี ไร้ปัญหา
แลบลิ้น โอ
เด็ก้
เนื้อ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 
มีไข่สั่นมาอีกแล้ว
ไข่สัตว์
ไอ้สัส
เขาช่องชอบให้อีกใบหนึ่ง
ห้องเต็มแล้วเนี่ย ไข่สั่นออกมาทำไม เต็มช่อง
ให้เอาไปใช้งานไง
อืม ให้ความอบอุ่น แล้วเจมนี้ไม่เอาใช่ไหมเนี่ย
อืด
เฮ้ย มันสั่นแล้ว ไข่สั่น
อืดตุน ไอ้สัส
อยากเลี้ยงไหม ถ้าไม่อยากเดี๋ยวจะได้เอาไปลงถังขยะ
ต้มกินดีกว่า
ทิ้งลงถัง
ลงถังไปเถอะ
กินไม่ได้
อ่ากินไม่ได้ด้วยอืม งั้นก็สั่นอยู่นี่นะ
ลงถังขยะ
ไปด้วย ว่าว่าแต่ไอ้ไข่ไอ้ไข่เนี่ยไว้ไหนนะพี่
อืมมันสั่นอย่างแรงเลย
อืดสั่นแรง
ไข่สั้นไข่สั้น
เขาช่องไปทำให้มันเอ็กไซต์
โอ้ย
อุ้ยแล้วเหรอ
มันอาจจะ มันอาจจะโกรธอะไรก็ได้นะพี่
คุณฟิกเกอร์ไคสัน
What?
อุ้ยอุ้ย เชี่ย
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
มันตูดแดง
มันตูดแดง อ๋อ
เอว
ทำไงวะเนี่ย เราต้องล้างบางบิฟาโลเหรอเพื่อเข้าไปช่วยมึงเนี่ย
โอ้โห
ใช่เพื่อเก็บของ
ชืด
เอว
Help is on the way.
แบบหนึ่ง
Do you know the way?
กำลังโกนขน โกนไปได้สองตัวสามตัวแม่งตื่นขึ้นมาขวิดกูทั้งฝูงเลย
ไมโครหยิบสร้อยแดงมาแล้วกำลังไปช่วย จะช่วยหรือจะไป
โอ้โห
ตายเป็นเพื่อนเนี่ย
เกือบด
ตายเป็นเพื่อนกูดีกว่า
ชืด
นะฮะต้องออกข่าวล่าสุดคนเลี้ยงควายโดนควายขวิดตาย
ยังไม่ได้เลี้ยงเลย
บอสทำไมตัวมันเรืองแสง
<laughs> มันกินอะไรลงไปอ่ะ
ชืดมึงไปหลอนมันกูก็ตกใจนึกว่าเคลือบอะไร บิฟาโลโดนเคลือบ
อ้าวหลอนแล้วมันเรืองแสงเหรอ
ใช่มันเรืองแสง
หน่อย
ำไปก่อนนะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรียนครับ
ๆอ่า
สงสัยเอฟเฟกต์มัน
อ๋อ
คอมมึงไม่ได้
เจอกันครับทุกคน
โอเคเจอ
ใช้เอฟเฟกต์แบบ เอชดี หรือเปล่าวะ
กันครับ
บ๊ายบาย
จะเกิดเลยไหมเนี่ย
บ๊ายบาย
แล้วเก็บของได้ไหมล่ะ
ได้ก่อนที่มันจะขวิดมึง หรือมึงจะให้กูล่อ
มันจะเช้าแล้วตูด มันจะเช้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูล่อก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวรอเช้าเดี๋ยวกูล่อ
ตูดมันเยอะมากเลยนะ
เออนะ
ไม่เป็นไรขอช่องทำได้เดี๋ยวไปบริบอกให้
จัดไปเพื่อน
ตูดเหลือที่เหลือ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอ้นอุ้ย มึงยังจะมีเวลามาทุบ
อะไร
<laughs> กูหนาวแล้วอ้น กูไปแล้วนะ
ไอ้ ยังกูยังเก็บไม่หมด
กูไปแล้ว อืดกูลง แคมป์ไฟก็ได้โคตรหนาว
เก็บเร็วเก็บเร็ว
ไปแล้ว
ได้ยังได้ยัง
หมดแล้ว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 ไปแล้วกูไม่เอาขนมาแล้วไปแล้ว
กูเก็บให้
ทำไมเก็บไม่ขึ้นวะ
โอเคไป
โกงวัวเหี้ย
ถ้าแช่แข็งมันแล้วถอนขนได้ไหม
ไม่น่าได้ปะไม่รู้
เออ
<laughs> ไหน
มิลค์ได้
เอาโกนดิ โกน โกน
แม่งขี้อัดหน้าด้วย
แข็งแข็งแล้วยังขี้ได้
อ่ะ ได้นมมาแล้วได้นม
ไปเถอะ ไปเถอะ
ไอ้อย่าลืมนะว่าไอ้เจ้าตรงที่เป็นแถบนั้นไม่ใช่ถนนนะ
เอาแล้วตรงไหนอ่ะปกติเราก็สู้กันเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเลย
แทงเอา
เออ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จบแบบครั้งที่แล้วหรอก
อันนั้นตอนนั้นมันมีบอสมาด้วย ถ้าไม่มีบอสมาแล้วก็โอเค
ไม่ไม่ตอนนี้ตอนนี้ระวังนะมันไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ว่ามันยังเป็นบั๊กอยู่หรือเปล่าไอ้ที่
อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน อันนี้เอาวางตารางหมากฮอตยัง
มันตบแรงอ่ะมันตบแรงผิดปกติอ่ะ
เออไม่รู้ไม่รู้
อันนี้วางอะไรเดี๋ยวพี่ตารางหมากฮอตเลยเลย
ไม่
อ่าเราวางแค่ตัวหมัก
เราแค่จะวางแค่ตัวหมากไอ้รูปปั้นบอสพึ่งไม่ต้องเอามาก็ได้
อ้าวเก็บ
ก็ ครั้งต่อไปก็เวลาสู้เสร็จปุ๊บก็ลองส่งใครสักคนหนึ่งก็ไปเป็นเหยื่อ ให้
สวัสดีครับคุณนิปปอน
ไอ้เจ้าตัว นั่นนะลุก
ก็เหมือน
ชนดูไอ้กัดดู
ไม่ได้เจอกันนานเลยไหม
นักรบ
เออถ้าเกิดว่าโดน
แล้วใครเอาดอยดอยมาให้
หนึ่งร้อยขึ้นไปก็แปลว่านั่นแหละ
มายัดตัวเนี่ยสี่ตัวเนี่ย ฆ่าหมดเลยนะ
ตัวอะไรนะ
ดอยดอย
เออฆ่าไปเลย
มีอยู่สี่ตัวในกระเป๋าเนี่ยใครเอามายัด
โอ้
ใครเอาเวทกรุ๊ปมาให้
แมวเหมียว
อ้าว
ทำอาหาร
ใช้ได้อีก
การกิน
ใช้ได้อีกสามครั้งสินะ อุ้ย
เฮ้ยมาจากไหน
อะเออ เฮ้ยอย่าลากมาตรงนี้สิ
ลากมาถึงนี่เลยเหรอ <laughs> ชืด
อยากได้เนื้อมาจริงๆด้วยเนื้อมาจริงๆอาหารมาถึงที่เลย
บ้าเอ้ย มันยังไม่กัดใครเลยอ่ะ
เขาช่องโดนไปแล้วรอบหนึ่งไง
กูโดนไปแล้วแต่ว่า กูใส่หมวกอยู่
อืม
บ้าเอ้ย
อุ้ยผิดหมวก
เราไปตีซันตาคลอสหรือยัง ลืมไปแล้วเนี่ย
หึ
ตีไปแล้วไม่ใช่เหรอตีแล้ว
ตีแล้ว
ตีไปแล้วเหรอแล้วบอสบอสหน้าหนาวมายังมาแล้ว
ตีแล้ว
ยัง มาแล้วมาตอนตี
มาแล้วดิ
มาแล้ว
เลยแหละ
เออครั้งที่แล้วเราตีบอสไปหมดแล้ว
คำว่าบอทหน้าหนาวในที่นี้หมายถึงอะไร
อืม เดียขอบ
เดี๋ยวครับ
อ๋อ เดี๋ยวขอไปแล้วไงมึงจำไม่ได้เหรอกูล้มคนแรกเลยอะ
<laughs>
ตุ้ม
พอจะนึกออกแล้ว
เหลือแมงวันหรือเปล่า
เอาไปเหรอแมงวันวะล่ะ
แมงวันก็ตีไปแล้วไง
แมงวันตีแล้วนะพี่
งั้นก็เหลือคุย
Queen Bee No Abigail Challenge
อืม
เรียบร้อย
ไหวปะนะ ไม่น่าไหว
เพิ่งฆ่ากระต่ายไปเนี่ย
<laughs>
ตัวช่วยหายไปหมดเลย
<laughs> จะไม่เดี๋ยวคือรังเกิดหรือยังนะ
เกิดแล้ว
รังผึ้งอะนะ
เกิดแล้ว
อะไรปะ
เออ จะจะตีปะล่ะ
ไปก็ได้ไปลอง
ได้
ไปเลย
ดู
หยิบยาฮิวกัน
เออ ขอของฮิวสักหน่อย
มันดีนะพกตับมาเยอะ
ไปครับเป็น พ่อมด เอาคาถาฮิวไปด้วย
เฮ้ย เออ เอาคาถาฮิวไปด้วยเวลาเตะ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
วงไปแล้วไอ้เจ้าตัวที่อยู่ในวงมันจะหลับ
จริงเหรอ
รูอะไรวะเนี่ย
เออ ก็เสกใส่วงตอนที่บอสเตะลูกน้องอ่ะมันจะได้หลับ
อ๋อไฟไฟไฟ
โอ้ยแสบตา ไฟแรงแสบตา
เดี๋ยว เราไม่เหลือ กาแฟแล้วเนาะ
อืม นั่นสินะ
แล้วกาแฟไม่เกิดหน้านี้เลยเหรอ
ก็
นั่น
อ่าฮะ
พืช
สินะ
ไม่โตหน้าหนาว
พืชทุกอย่างก็ไม่โตอยู่แล้วปะ เดี๋ยวกลับไปดูก่อนเหลือไหม
mod ใหม่มันปลูกได้ไงไม่ใช่เหรอ
เหลือเปล่าเหลือเปล่าอ้นเหลือ
เอ้ยไม่ใช่ mod ไอ้ patch ใหม่เนี่ยพืช
ไม่เหลือเลยกาแฟ
พืชมันปลูกได้หน้าหนาว
ปลูกกาแฟนะ
ไม่พืชอย่างอื่นไง
ชืดเอากาแฟดิ
พืชเดี๋ยวหมวกผึ้งไปไหนละ ใครมีใยแมงมุมเหลือบ้างครับหน่อย
อ่ะหายละ
อืมอยู่ในบ้านแล้ว
อ่ะยาแมงมุมใช่ไหมเดี๋ยวผมโกนให้
เดี๋ยวไม่เป็นไรเปิดได้
อ่ะ
ลด insulation ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เข้าไปแล้ว
อืม
ถ้าใส่หมวกตุนตอนกลางคืนนี่มันจะเป็นอะไรไหมพี่
หกอะไรนะ
หมวกตุน
หมวกตัวตุ่นก็เห็นชัดแจ้ง แต่ไม่รู้ว่าด้วยการที่เป็นหน้าหนาวจะส่งผลกระทบอะไรต่อ สายตาหรือเปล่า
<laughs>
ที่พูดคือหมายถึงสายตาในชีวิตจริงด้วยนะ
อืม
เออทำไมมันช่างเจิดจ้าซะเหลือเกิน
ไปพร้อม
อืม ค้อนขุนค้อน
ป้ายบวก
อย่าลืมค้อน
เอ้า
เฮ้ยกระต่าย
ว้าว
กูพกเนื้อ
ตบมันสิตบมันตบมัน หนีทำไมสู้สิ
เอานึกว่าจะเก็บกระต่ายไว้ช่วยสู้
ตู้เนื้อ
ไม่เก็บ
อ้าว
อ้าว
ใช่ไหม
ไม่มีค้อนแล้วอ่ะค้อนแตก
มัน มันไม่ช่วยหรอกกระต่ายนะช่วยกัดเราสิไม่ว่า
โอเคงั้นลุย
Oops
กระต่ายมาแล้ว จริงๆเราต้องเหลือลูกน้องมันไว้ตัวหนึ่งนะมันจะได้ไม่เสกลูกน้องขึ้นมาใหม่
อ่ะโอเค
ดูงานแป๊บนึงพี่แยกกระต่าย
อ๋อ
อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือ
อย่าไปตีอย่าไปตี
ทำไมกูเจ็บจังเลย
ป๊อบ แย่จัง
เออทำ ทำไมกูเจ็บจังเลย
ฮะ
โอ้ยทำไมมันไปทาง
แมงมุม
โอ้
นั้นล่ะ
ระวังระวัง
ยมันไป มันไปทางนั้นไม่ดีเท่าไหร่
ให้มันกลับมาก่อน
อ้ว รอไว้ให้ มาทาง
เออ
ไม่เขาช่องทำอะไร
นี้เลยหนู
ก็ มันเสกลูกใหม่อ่ะใครทำลูกมันตาย
เออกุย
โอ้ย
มานี่เลยกองทัพของข้
คือกูโดน
มีคนหนีงานหนึ่งอัตรา อยู่นี่นะ
โอ้ย
อยู่นี่นะ เดี๋ยวไปช่วยเขาสู้กัน
โอ้ย โอ้ยมันวิ่งไปไกลจัง โอ้ย โอเคมันเสกออกมาเยอะแล้ว
โอ้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ผมเคลียร์ตัวนี้แล้วกัน
<laughs> เยอะมาก
อย่างเยอะ
อืม
เออเออเออแทงกูเข้าไป
ตีบอสตีบอสตีบอส
อ้อมหลัง
ตีบอสอยู่ตีบอสอยู่
แม่งเสียบกูรัวๆเลย
โอ้ยมันเสกออกมาอีกแล้วเฟสนี้น่าจะ
ตัวเป็นรู
ฆ่าให้หมดไม่หมดก็มีค่าเท่ากันแล้วไหมเนี่ย
ก็จริง
โอ้ยมันหนี
เอาหน้าครึ่งหลอดแล้วหน้า
โอ้ลูกน้อง เฮ้ย
อะไร
เอ่อ
หมามา
วะน่ะ
มาจากไหนเนี่ย
ช่วย <laughs>
หมาช่วยวะ
ไปเลยลูก
ใครเลี้ยงไว้วะ
อ้าว ตายซะ มากัดเราแทนซะละ โอ้โห เยอะมากลูกน้อง
ตัวเป็นรู
อะไรแดง
ไม่ตบแรงไปหน่อยเหรอ
นั่นแหละสิมันตบแรงมากเลย
ๆอะไรแดง
เย้ย มืด
มีไฟอยู่ มีไฟอยู่ตรงนู้นตรงนู้น ผมจุดไว้แล้ว
อ่ะใส่หมวกให้ก็ได้
โอ้ย เริ่มเยอะ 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 น้องเริ่มเยอะ
ไม่นะ Battle Spear ของฉันจะแฮงก์แล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย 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 เบอร์เซิร์ก
เออ เสกตาฮิวเลยไหม
อ่าฮะ
อ่า ไม่ต้องก็ได้มั้ง
อ้าว ไม่ใช่ <laughs> เสกว่าวเลย
โอ้เขา
ลากมา
ลากใครเออลากไปแล้วกัน
เฮ้ย หลับว่ะ หลับ สุดยอด อุ้ย อีกนิดเดียว
อ๋อ
โอ้ย เอาอีกแล้ว
พี่น้องบางระจัน
ไม่ดีมั้ง
<laughs> จะแตกแล้ว Battle Spear ของฉัน
โอ้ย พอตีลูกน้องมันได้มันก็หนี
โอ้ยกูจะถึงบ้าน
จะแตกแล้ว
พอตีลูกน้องมันหมดมันก็หนี
เฮ้ยมีกระต่ายวะ
ไม่ไม่
ไม่นะกระต่าย
เดี๋ยวมันเกิดใหม่พอดีเหรอ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย โอ้ย วุ่นวายไปหมด
ตายตายตาย
โอ้ยลูกน้องเยอะมาก
โอ้ยโอ้ยลูกน้องเยอะไป
ใครเป็นใครวะเนี่ยใครเป็นใคร
โดนสตัน
มาแล้วกูต้องตีมันก่อน
โอ้ยกูโดนลูกน้อง
รีบๆฆ่าบอส
ใส่ รีบกาบอสเร็ว
ลูกน้องเอาไว้ทีหลัง โอเคกูฆ่าละไปจัดการ
เอ๊ะ นัดช็อต
โอเค
โอเคเช้าพอดี โอ้โห
โอ้โห
เป้าหมายต่อไปก็ตาย
<laughs> หมามา
อะไรอะเยลลี่
อ่าวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปทันไหมเนี่ยหรือต้องปักหลักสู้
ตรงนี้ก็ได้
อ่า
เอาเลยไหม
อ่าด้านด้านล่างเลย
กระต่ายจ๋า
ลง
กระต่ายจ๋า โอ้ย
สกิดติ่ง
ตอนหน้าต่อ
อ่าโอนจะตายไหมเนี่ย
ต่อหน้าต่อตา
ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
เอ่อเขาเต็มตัวคิว
อ่า อ้น
เต็มตัวเซคิวเลย
อ่า
อ้น อ่ะ
เฮ้ย
อ่า
เนี่ย
กินกินกิน
เซคิว
เฮ้ยได้ไหวอยู่
ลืมลืมโอ้ย
ไหวอยู่
ไม่ได้ ตัวแข็งไปแล้ว
ไหวอยู่ ไหวอยู่
โอ้ย ตัวแข็ง
ไหวอยู่แล้วกูอยู่ไหน
เสกแล้ว
กูยังไม่ได้ตีเลยอ่ะแล้ว
แจ๋ว
โอ้
กูก็ไม่โดนกัดสักทีด้วย
สุดยอด
กูแค่ยืนแข็ง
เซคิวเป็นคาถาหลับได้ด้วย เยี่ยมไปเลย
ขอบคุณสำหรับพระเจ้าโอ้โหเนื้อเต็มเลย
ใครเอาหมวกพึ่งมายัดกูวะ
เนี่ย
อ้าวแล้วใครเก็บดอกไม้อะ
แก
โอ้ย เก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้
เขาช่องนี่ป่าเถื่อนยิ่งนัก
จัดการแมงกะพรุนซะ
วิ่งไวจังวะ อ่ะกินเอง ดังนั้น
แล้วไอ้บูปินไอ้นั้นน่ะ บันดลิ่งแล็บนี่ไง ใครยังไม่ได้เรียนรู้บ้าง อ้น
ก็น่าจะอืม
เอาเปล่า
เรียนไปแล้วเปล่า
เอา
ยิ่งเหรอ
เออ
ลองดูดิ
เรียนไปแล้ว
อ๋อเรียนไปแล้ว แล้วซันน่ะ
เรียนแล้วเหมือนกัน
โอเค เอาไปเลย
โอ้ ผมดูฉลาดขึ้นไหม
ก็เหมือนเดิม
<laughs>
สภาพเดิม
อะไรคือเยลลี่
Royal Jelly เอามา
อืม
กว่า
สร้างเป็นเจลลี่บีน
กว่าจะพระจันทร์ กว่าจะเดือนดับ
ใส่ไว้ในตู้เย็น
เดือนดับเดือนมืด
ปะได้เวลาทำฟาร์มเนื้อต่อ
<laughs> อะไรกันนี่ หมวก เก็บไว้ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ในนี้ โอเค
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปถัดไป และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ไว้ได้นะครับ หรือถ้าใครชอบตอนไหนของคลิปเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกเราไว้ได้ด้านใต้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ